สวัสดีค่ะ แอดวานมาแล้วค่ะ นี่เราวันนี้นะคะเรามาต่อกันตอนที่ 31 ค่ะ ของซีรีส์เรื่องราชันย์เทพบรรพกาลนะคะ God of Lost Fantasy ค่ะ ซีรีส์เทพๆนะคะ นิยายก็เทพๆค่ะ ก็ใจความสำคัญของตอนที่ 31 ก็คือเย่อู่ชวีนะคะ ตัวโกงค่ะ บอกสมุนของฮ่องเต้รัตติกาลว่า หากฮ่องเต้รัตติกาลได้แยกหินวิญญาณดวงดาวออกจากร่างของฉินเหวินเทียนแล้วขอตัวฉินเหวินเทียนให้ข้าด้วย ข้าจะจัดการเขาเอง สมุนของฮ่องเต้รัตติกาลนะคะ ก็บอกกับเย่อู่ชวีว่า ตามธรรมดาแล้ว หากแยกหินวิญญาณออกมาได้เรียบร้อยแล้ว คนผู้นั้นจะยังคงเหลือเลือดร่างและวิญญาณ แต่วิชาและวิทยายุทธจะสูญหายไป ท่านไม่ต้องกังวล หากนายท่านแยกหินวิญญาณดวงดาวออกมาได้แล้ว จะต้องมอบตัวฉินเหวินเทียนให้ท่านแน่นอนข้าจะส่งข่าวให้ท่านเอง เย่อูชวียิ้มค่ะ ไปชิวชวีนะคะ ก็แอบฟังอยู่ที่หลังต้นไม้นะคะ จากนั้นค่ะภาพตัดมาที่นางเอกนะคะ ม่อชิงเฉิงตามหาฉินเหวินเทียนไปทั่วจิวฮวาเหมินเลยค่ะ แต่ก็ไม่พบนะคะ จึงรีบไปถามอาจารย์ม่อซางว่าฉินเหวินเทียนไปไหนกันแน่ ม่อซางบอกม่อชิงเฉิงว่าไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้การประลอง จุ่นเทียนจะเริ่มขึ้นแล้ว ในเมืองกำลังคับคั่งไปด้วยยอดฝีมือ และเหล่าเวทมนต์ และก็กับดักที่ถูกปล่อยออกมาใช้เต็มพื้นที่ในเมือง อี้อูเหวยนะคะ แล้วก็ฟานเลอร์เนี่ยออกไปตามหาฉินเหวินเทียนแล้ว จะไม่ต้องเป็นห่วง ทันใดนั้นนะคะ ท้องฟ้าก็เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ คือเรืองแสงนะคะ มอซางก็พูดขึ้นว่าพลังหินวิญญาณดวงดาว มอชิงเฉิงตกใจค่ะว่าต้องเกิดเหตุร้ายกับฉินเหวินเทียนแน่นอนนะคะ ม่อชิงเฉิงจะออกไป แต่ว่าม่อซางก็ร่ายมนต์ขังม่อชิงเฉิงไว้ในจิวฮวาเหมิน จากนั้นภาพตัดมาที่ฮ่องเต้ฉีนะคะ ฮ่องเต้รัตติกาล ก็เริ่มพิธีแยกค่ะ แยกดึงหินวิญญาณดวงดาวออกมาจากร่างของฉินเหวินเทียนนะคะ ฉินเหวินเทียนจิตหลุดเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง แล้วก็ได้พบกับจักรพรรดิซางค่ะ นี้จักรพรรดิชางนะคะ ชาง นี้จักรพรรดิชางก็บอกว่าการจะปกป้องโลกคุ้มครองผู้คนมันไม่ยากหรอก ฉินเหวินเทียนพูดขึ้นว่าข้าก็อยากทำแต่ข้าควรจะทำอย่างไร นี้จักรพรรดิซางนะคะ ก็บอกฉินเหวินเทียนว่าง่ายนิดเดียว เจ้าก็แค่เสียสละตัวเอง ก็จะไม่มีใครมาหยุดยั้งเจ้าได้นะคะ ก็คือให้รวมร่างกายจิตใจของฉินเหวินเทียนเองเนี่ยเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับหินวิญญาณดวงดาวค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีใครแยกหินวิญญาณดวงดาวออกได้นะคะ จากนั้นภาพตัดมาที่ม่อซางค่ะ ก็นำเหล่าบรรดาศิษย์นะคะ มาช่วยฉินเหวินเทียนค่ะ แต่ทุกคนก็แพ้ให้กับเหล่าบรรดาปีศาจหมาป่านะคะ แล้วก็พวกเผ่ารัตติกาลที่มากันตรึมๆเลยค่ะ ม่อซางนะคะต้องนำคณะกลับไปยังจิวฮวาเหมินก่อนนะคะคือถอนกำลังนี่ฉินเย่าจะกลับไปช่วยฉินเหวินเทียนแต่ม่อซางก็ห้ามไว้บอกกับฉินเย่าว่าต่อไปนี้อาจจะมีเพียงแค่เจ้าที่เป็นตระกูลฉินคนเดียวที่จะแก้แค้นให้ฉินเหวินเทียนได้กลับไปฝึกฝนและเก็บชีวิตไว้ก่อนอีอูเหวยก็ปลอบใจฉินเย่านะคะม่อซางก็กังวลว่าฉินเหวินเทียนอาจจะเป็นอันตรายค่ะหลังจากที่หินวิญญาณดวงดาวถูกแยกออกจากร่างไปแล้วแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ทุกคนที่จิวฮวาเหมือนเสียใจนะคะคือเข้าใจว่าฉินเหวินเทียนตายไปแล้วจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ไปชิวชวีค่ะไปชิวชวีนะคะบุกเข้าไปช่วยฉินเหวินเทียนค่ะแต่ก็ถูกฮ่องเต้รัตติการฟาดพลังมาทีเดียวนะคะไปชิวชวีก็สลบไปเลยนะคะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ม่อซางค่ะไปหาอาจารย์เหลินนะคะอาจารย์เหลินบอกกับม่อซางว่าเขารู้เรื่องของฉินเหวินเทียนแล้วช่างน่าเสียดายนักเขาเป็นคนเก่งมีพรสวรรค์ นี่การแข่งขันจุนเทียนก็จะเริ่มขึ้นแล้วช่างน่าเสียดายจริงๆจากนั้นภาพก็ตัดไปที่รั่วหวนค่ะนำอาหารไปให้ม่อชิงเฉิงที่ถูกเวทมนต์ของม่อซางผนึกประตูปิดไว้อยู่นะคะ ม่อชิงเฉิงถามรั่วหวนว่าฉินเหวินเทียนเป็นอย่างไรบ้างรั่วหวนบอกว่าเขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยกำลังรักษาตัวอยู่โกหกนะคะนี่ม่อชิงเฉิงก็มองหน้ารั่วหวนค่ะแล้วพูดขึ้นว่าถ้าเขาบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยทำไมท่านต้องทำหน้าเศร้าด้วยจากนั้นม่อชิงเฉิงก็ทำให้รั่วหวนสลบไปค่ะแล้วก็ขโมยกุญแจประตูนะคะไขออกมา จากนั้นก็รีบออกไปเลยค่ะวิ่งไปที่ห้องฉินเหวินเทียนนะคะแต่ก็ไม่พบใครมีแต่ห้องที่ว่างเปล่าจึงวิ่งตรงไปที่ห้องโถงของจิวฮวาเหมินก็พบกับพิธีศพของฉินเหวินเทียนค่ะม่อชิงเฉิงหัวใจสลายนะคะถามทุกคนว่านี่ทำอะไรกันฉินเหวินเทียนล่ะพวกท่านไม่ได้พบเขาพวกท่านก็คิดกันเองว่าเขาตายแล้วไม่จริงฉินเหวินเทียนไม่มีวันตายไปแบบนี้อีอูเหวยก็พูดขึ้นว่าฮ่องเต้รัตติการแยกหินวิญญาณดวงดาวออกจากร่างของเขาพวกเราไปช่วยไม่สำเร็จม่อชิงเฉิงได้ยินก็พูดขึ้นว่าข้าไม่มีทางเชื่อว่าเขาจะตายนอกจากข้าจะเห็นด้วยตาของข้าเองจากนั้นม่อชิงเฉิงก็วิ่งออกไปเพื่อตามหาฉินเหวินเทียนอาจารย์เหรินบอกให้อี้อูเหวยและฟ่านเล่อตามไปคอยปกป้องม่อชิงเฉิงแล้วก็พานางกลับมาแล้วพาไปที่ตึกเทียนซิง จากนั้นภาพตัดมาที่ป๋ายชิงค่ะป๋ายชิงที่อยู่ที่สำนักมรกตนะคะกับอาจารย์หญิงเนี่ยนางสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายนะคะอาจารย์หญิงบอกไปชิงว่าเจ้าจะต้องก้าวข้ามผ่านเรื่องเศร้าๆในชีวิตไปให้ได้และอย่าเอาแต่หมกตัวอยู่ในห้องนะไปชิงก็เลยตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ภาพตัดมาที่ตระกูลเย่ค่ะเย่ม่อนะคะชมลูกชายค่ะชมตัวโกงนะคะเย่อู่ชวีว่าเก่งมากที่ยืมมือคนอื่นนะคะคือยืมมือฮ่องเต้รัตติการเนี่ยมาฆ่าศัตรูคือฉินเหวินเทียน จากนั้นภาพก็ตัดกลับไปที่ปายชิงค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ก็ออกไปเก็บน้ำค้างมาไว้ให้ท่านอาจารย์ นางออกมาเดินในป่านะคะ ก็ได้พบกับชาวบ้านค่ะ ที่กำลังไปแบกน้ำพิเศษที่มีรสหวานสดชื่นดีนะคะ ไปชิงจึงต้องการจะเอาน้ำเนี่ยไปให้อาจารย์หญิงด้วย ไปชิงจึงออกเดินทางไปตามทางที่ชาวบ้านทั้งสองคนนั้นบอกมาค่ะ จากนั้นภาพตัดมาที่เหล่าคณะทูตจาก9พระราชวังของแคว้นชวีอินนะคะ ได้เดินทางมาถึงเมืองหลวงแล้ว มาถึงเมืองหลวงของแคว้นอี้นะคะ ก็มากันเป็นขบวนใหญ่เลยค่ะ ข่าวลือตลอดทางที่ทางองค์ชายใหญ่แห่งแคว้นชวีอินได้ยินมาก็คือความเก่งกาจของฉินเหวินเทียนและม่อชิงเฉิง นี้องค์ชายใหญ่แห่งแคว้นชวีอินเนี่ยก็พูดขึ้นว่าในการประลองปีนี้หลิวเชียนซิวนะคะ หลิวเชียนซิวจากจิวฮวาเหมือนจะลงแข่งขันในนามของแคว้นชวีอิน เพราะเขาเป็นคนชวีอิน จากนั้นทั้งคู่ก็เข้าไปร่วมงานเลี้ยงต้อนรับที่อุปราชอี้เหิงนะคะ จัดขึ้นเพื่อเป็นการต้อนรับคณะทูตจากแคว้นชวีอิน นี้องค์ชายอี้เทียนเจียวค่ะ ก็พูดต้อนรับคณะทูตแทนอุปราชอี้เหิงนะคะ ประมาณว่าทุกๆ5ปีเราสองแคว้นก็จะมีงานประลองหาอัจฉริยะยอดฝีมือเข้าไปในเมืองกระบี่ดึกดำบรรพ์ผู้ที่ชนะได้อันดับที่1ก็จะได้เข้าไปฝึกวิชาและผนึกจื่อจ้าน ก็คือไปผนึกพลังของดาบปีศาจนะคะ แคว้นชวีอินสามารถจะเข้าร่วมงานประลองกับทางแคว้นต้าอี้ได้ด้วย องค์ชายใหญ่แห่งแคว้นชวีอินพูดขึ้นว่าคืนนี้เราก็ลองมาอุ่นเครื่องกันก่อน ข้าจะส่งองค์ชายเสี่ยวลู่เป็นตัวแทนจากแคว้นชวีอิน อุปราชอี้เหิงเลยบอกว่างั้นก็ให้อี้เทียนเจียวเป็นตัวแทนของแคว้นอี้ละกัน อี้เทียนเจียวบอกไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ขอประลองวิชาพลังตัวเบา ความเร็วในการเคลื่อนไหว องค์ชายเสี่ยวลู่บอกแล้วแต่เลย ผลก็ปรากฏว่าองค์ชายเสี่ยวลู่เอาชนะอี้เทียนเจียวได้ภายใน1กระบวนท่าเท่านั้นนะคะ อี้เทียนเจียวก็หงุดหงิดมากค่ะ จึงขอให้ไปชิวชวีออกมาประลองกับองค์ชายเสี่ยวลู่นะคะ แต่ไปชิวชวีไม่อยู่ค่ะเย่อู่ชวีก็เลยลุกขึ้นนะคะ แล้วก็บอกทุกคนว่าเขาจะประลองกับองค์ชายเสี่ยวลู่แทนไปชิวชวีเอง จากนั้นน่ะทั้งคู่ก็ประลองวิชาพลังตัวเบาเคลื่อนไหวเร็วๆกันนะคะ ผลออกมาก็คือทั้งคู่เสมอกัน อุปราชรู้สึกไม่เสียหน้ามากนะคะ จากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่อุปราชคุยกับลูกชายค่ะ เรื่องการแข่งขันที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าในแคว้นอี้จะมีใครสู้คนจากแคว้นชวีอินได้ไหม หากฉินเหวินเทียนและม่อชิงเฉิงไม่มาร่วมประลองจะทำอย่างไร จากนั้นนะคะ ภาพก็ตัดมาที่ม่อชิงเฉิงค่ะ ก็ยังหาฉินเหวินเทียนไม่พบนะคะ พอเห็นดอกไม้ที่ตัวเองปลูกขึ้นมาออกดอกเนี่ยก็คิดถึงฉินเหวินเทียนค่ะ แล้วก็ลำพึงลำพันว่าฉินเหวินเทียนเกิดอะไรขึ้นกับเจ้านะคะ จากนั้นภาพตัดมาทางด้านเย่อู่ชวีกับเย่จ้านนะคะ สองพี่น้องคุยกัน เย่จ้านกังวลว่าฉินเหวินเทียนเนี่ยจะไม่ตายจริงนะคะ ไม่ได้ตายจริง จะตายจริงๆไหม บางทีอาจจะไม่ตายก็ได้ เย่อู่ชวีบอกน้องชายว่าระดับฮ่องเต้รัตติกาล ฉินเหวินเทียนไม่มีวัน หลุดลอดจากเงื้อมมือไปได้นะคะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่นางเอกค่ะม่อชิงเฉิงบอกกับอาจารย์ม่อซางว่า ฉินเหวินเทียนไม่มีทางปล่อยให้ท่านพ่อของเขายังอยู่ในคุก ข้าต้องร่วมงานประลองจิ่นเทียนแทนฉินเหวินเทียน ม่อซางก็เลยเข้ามาบอกม่อชิงเฉิงว่าข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้า ม่อซางก็พาม่อชิงเฉิงเข้าไปยังห้องลับนะคะ ห้องนี้เรียกว่าตี้อี้ค่ะ ตึกเทียนชิงของจิวฮวาเหมิน แล้วก็ถามม่อชิงเฉิงว่าเจ้าจะไปเข้าร่วมการแข่งขันในการประลองวันพรุ่งนี้ให้ได้ใช่ไหม ม่อชิงเฉิงก็บอกใช่แล้ว ข้าจะทำให้ความฝันของฉินเหวินเทียนเป็นจริง หากข้าชนะ ข้าต้องชนะ อุปราชจะปล่อยท่านแม่ทัพฉินเฉวียน นี่ม่อซางได้ยินก็พูดขึ้นว่าหากเจ้าตั้งใจแล้วว่าจะไปจริงๆ งั้นข้าก็จะต้องขังเจ้าไว้ที่นี่ จากนั้นม่อซางค่ะก็ปล่อยแสงรังสีแห่งการทำโทษนะคะ ไว้รอบบริเวณที่ม่อชิงเฉิงอยู่เลยค่ะ ม่อชิงเฉิงไม่ยอมแพ้นะคะ พยายามจะออกไปให้ได้ แต่ก็พบว่าหากต่อสู้กับรังสีนี้ก็จะเจ็บตัวค่ะ คือได้รับบาดเจ็บนะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ